สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Fix Ink Channel อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้มีออเดอร์นะครับเป็นเครื่อง DS11 A3 2 หัวพิมพ์นะครับ ตัวนี้ก็จะจัดส่งที่ภาคอีสานนะครับ ก็เดี๋ยวไปตะลอนเที่ยวกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทีมงาน Fix Ink นะครับ ส่งพร้อมสอนการใช้งานถึงบ้านนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมก็ test ในส่วนของเครื่องนะครับ แล้วก็สีต่างๆนะครับปริ้นสีและสีขาวนั้นออกปกตินะครับ ตอนนี้ก็พิมพ์ไปประมาณ 5 เมตร แล้วสียังไม่หายนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องโรยกาวและอบอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ผมก็ปิดตัว ตีกาวไปก่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเสียงดัง นะครับ ส่วนตัวเครื่องก็ด้านนี้จะเป็นโรยกาวนะครับ ตรงนี้เป็นกาว และตรงนี้เป็นตัวตีนะครับเดี๋ยวผมส่วนตัวตีให้ดู นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการอบนะครับ อบเสร็จแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีพัดลมเป่าให้นะครับ ในส่วนของเครื่องโรยนะครับ ตรงนี้ก็ม้วนเก็บเรียบร้อยนะครับ ก็ให้งานที่สวยนะครับ แล้วก็พิมพ์เร็วด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเร็วกว่าในเครื่องของ L1800 นะครับ A3 ในส่วนของ A3 นึงเนี่ยก็จะไม่ถึง 1 นาทีนะครับ ในโหมดเริ่มต้นนะครับ ค่อนข้างที่จะไวนะสำหรับงานลูกค้าท่านใดเนี่ยที่ต้องการงานในปริมาณมากนะครับ แล้วก็พิมพ์เร็วงานเร่งด่วนนะฮะตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับ เวลาที่เรามีงาน1,000 ชิ้นนะครับ หรือว่า 500 ชิ้นนะครับ งานปริมาณเยอะๆ ตัวนี้ก็ให้ งานพิมพ์ ค่อนข้างที่จะไวนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นสีขาวนะฮะตัวนี้ test เสร็จก็เตรียมแพ็คส่งได้เลยนะครับ ออกเดินทางไปที่ภาคอีสานนั่นเองนะครับ เครื่องทุกเครื่องนะครับ เบื้องต้นเรา test ก่อนไปส่งลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสร้างอาชีพตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็เราก็จะ test แล้วก็ประกอบเครื่อง ไปส่งก่อนนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวงาน DFT เนี่ยก็สามารถเก็บได้ไว้นานนะฮะสามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนนะครับ แล้วค่อยนำมารีดลงบนผ้าที่หลังนะครับ เราจะปริ้นงานแบบนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้นะฮะตัวนี้ก็จะมี 2 หัวพิมพ์นะครับ หัวหนึ่งเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็หัวหนึ่งเป็นสีนั่นเองนะครับ ก็จะให้ความเร็วในการพิมพ์เนี่ยเร็วกว่าเครื่อง A3 L1800 ที่เราใช้กันปกตินะครับผม ส่วนตัวนี้ก็โรยกาวแล้ว อบเสร็จแล้วแล้วก็นำมารีดลงบนผ้านะครับ แบบนี้เลย นะครับ ก็จะให้งานที่หลากหลายนะครับ ก็สามารถรีดได้บนผ้าแบบนี้นะครับ หรือจะรีดบนหนังนะครับ แผ่นหนังแผ่นนวมนะครับ รีดได้หลากหลายวัสดุนะครับ ในงานสกรีนของ DFT แต่วัสดุนั้นต้องทนความร้อนนั่นเองนะครับ หมวกนะฮะหรือว่าแผ่นไม้นะครับ ก็สามารถรีดติดนะครับ แต่ว่าวัสดุนั้นต้องทนความร้อนนะฮะแต่ส่วนมากหลักๆ ลูกค้าก็จะไปใช้ในส่วนของงานสกรีนเสื้อ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ในงานสกรีน DFT เปิดตีกาวแป๊บ ตัวนี้ผม test ในโหมด 8 พาร์ทครับ ก็คือในโหมดสูงสุดนั่นเองนะครับ ก็เน้นความละเอียดนะฮะ test งานไปให้ลูกค้านะครับ แต่ก็สามารถปรับเป็นโหมดเริ่มต้นได้นะครับ โหมดเริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ 4 พาร์ท 6 พาร์ทนะฮะ สามารถปรับได้นะครับ ตัวนั้นก็จะ เวลาพิมพ์เนี่ยจะเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็สีขาวสามารถปรับเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ มีตั้งแต่ 10% จนไปถึง 100% นั่นเองนะครับ ในการลงขาวพื้นหลังแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวแพ็คเครื่องไปส่งลูกค้านะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยสนใจนะ ในเครื่องสร้างอาชีพต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสกรีน DFT เครื่องแบบนี้นะครับ หรือว่าเครื่องอื่นๆนะครับ ก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ได้นะครับ เรามีเครื่องหลากหลายรูปแบบนะครับ หรือจะสอบถามเราก็ได้นะครับ ติดต่อได้ทาง Line @fixink นะครับ พิมพ์ @fixink นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ วันนี้ Fix Ink Channel ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ